ลุคนี้แซบเกินต้านใส่เดรสซีทรูอวดผิวขาวออร่า ต้องบอกเลยว่าเป็นนักแสดงสาวสวยมากฝีมืออีกคนหนึ่งสำหรับณิชา ณัฏฐณิชา โดยเจ้าตัวเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการชักชวนของธานินไฟสิงห์ขณะอายุได้ สิบเจ็ด ปีทำให้เธอต้องย้ายมาในกรุงเทพ รวมถึงต้องเปลี่ยนชื่อเล่นจากใบเฟิร์นเป็นณิชาให้เรียกง่ายขึ้นแทน มีผลงานทางโทรทัศน์ที่ออกอากาศเป็นครั้งแรก คือละครเรื่องทองเนื้อเก้าในบทรับเชิญตอนจบ จากนั้นก็แสดงละครแอคชั่นโรแมนติกเรื่องคิวปิดในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อนที่จะมารับบทนำครั้งแรกในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในละครเรื่องนางอาย และเมื่อไม่นานมานี้เจ้าตัวได้เดินทางกลับจากประเทศอังกฤษ ที่เจ้าตัวได้ไปเรียนต่อด้านภาษาเป็นระยะเวลากว่าหนึ่งเดือนเต็ม ต้องบอกว่าระยะเวลาที่เธอไปเรียนที่อังกฤษนั้นก็มีภาพน่ารักน่ารักปนเซ็กซี่เบาๆมาให้ติดตามกันตลอดตลอด ล่าสุดณิชากลับมาพร้อมลุยทำงานแล้ว เริ่มต้นด้วยงาน M Choice สองพันยี่สิบสอง ณ Royal Paragon Hall สยามพารากอน ซึ่งสาวณิชามาในชุดเดรสดำท่อนบนเป็นซีทรูเผยให้เห็นรูปร่างเพรียวบางและตัดกับผมบลอนด์เรียกว่าแซ่บสุดๆไปเลย โดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์รูปใน ไอ จี พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง แฮชแท็ก เอ็ม Choice สองพันยี่สิบสอง งานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชมความสวยความแซ่บของเจ้าตัวกันสนั่น สวยเฉี่ยวมาก สวยมาก ชอบมาก สวยมาก สวย กรี๊ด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 ฮอต ชอบลุคนี้มาก สวยมีเสน่ห์ดูแพงเซ็กซี่ สวยจังค่ะ สวยมาก ชุดปังมากแม่ สวยมากค่ะ แม่แม่ลุคนี้สวยสะกดทุกสายตาเลยค่ะ